สวัสดีค่ะก็พบกับช่อง my dewey กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราและสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิว น้องน้องหนอนฤดูหนาวนะคะนี่ โอเค สีสดมากๆนะคะสวยมากๆด้วยเนาะนี่ คือน้องหนอนฤดูหนาวนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวเขากันนะคะนี่ คือเดี๋ยวเราขอแบบมือนึงถือนี่เออคือแบบตรงตรงเท้าเขาดะจะเหมือนกาวเลยนะคะ แบบแบบเป็นกาว duct tape นะคะนี่เนี่ยตึ๊บ แบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คือหางเขานะคะนี่ เดี๋ยวเราจะ หางเขาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแข็งแข็งนี่ เจ็บเจ็บเจ็บไม่ไม่ไม่ แล้วส่วนตรงนี้ก็คือดูตูดนะคะนี่ตูดตูดตูด เดี๋ยวเราให้ดูตูดนอนเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะ นี่เห็นเลยนะคะ อาจจะมองไม่เห็นชัดเนาะ อันนี้นะคะก็จะคือหัวน้องนะคะนี่ หัวน้องจะเป็นแบบนี้นะคะนี่หัว หัวสีเขียวๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยปล่อยปล่อยปล่อย โอเคสำหรับวันนี้และสำหรับวันนี้ก็มารีวิวตัวน้องแลนดี้วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย